การทำทานรักษาศีลทำไมการภาวนาถึงมีความสำคัญ เราทำทานรักษาศีลมันจะสร้างความแตกต่างยังไงครับ
การภาวนาเนี่ยมันได้ทุกอย่างในตัวไง นะ อย่างโยมรักษาศีลเนี่ยโยมได้ทานไปด้วยใช่ไหม โยมเข้าใจละโยมได้ทานคือมหาทานใช่ไหมอภัยทานอภัยทานอภยาปชทาน แล้วเวลาโยมนั่งสมาธิโยมนั่งเงียบๆรู้ลมหายใจเข้าออกโยมฆ่าไหม โยมขโมยไหม ประพฤติผิดในกามไหมพูดโกหกไหม ศีล4ข้อได้แล้วใช่ไหมดื่มสุราไหมไม่ครบ5ข้อเลยใช่ไหมศีลได้มาบริบูรณ์ไหม ถ้าโยมนั่งสมาธิ24ชั่วโมงศีลโยมครบ24ชั่วโมงใช่ไหมเห็นไหม ดังนั้นนั่งสมาธิเฉยๆศีลได้ด้วยใช่ไหมศีลได้ทานได้ด้วยไหมได้เห็นไหมภาวนาอย่างเดียวทานครบศีลครบภาวนาอย่างเดียวก็รวยได้ไงใช่ไหม ถ้าเกิดโยมไม่ได้ทำทานด้วยรักษาศีลด้วย แต่ไม่ได้ทำงานแต่จะทำงานได้ดีนะ จึงต้องฝึกให้คนนั่งสมาธิเพราะคนทำงานไม่ดีเพราะอะไรเพราะจิตฟุ้งซ่าน คนจิตฟุ้งซ่านทำงานได้ไม่ดี คนจิตตั้งมั่นจะทำงานได้ดีและคนจิตฟุ้งซ่านจะไม่ฉลาด คนจิตตั้งมั่นจะฉลาดพระเจ้าบอกเหตุของคนฉลาดบอกนิวรณ์5ต้องดับนิวรณ์5จะดับได้ยังไง ก็คือจิตตั้งมั่นคุณต้องมาทำ meditation ทำสมาธิ เพราะเวลาจิตตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์อันเดียวเนี่ยอกุศลมันจะไม่เข้าเพราะโยมจะทิ้งอกุศล โยมจะทิ้งความคิดทุกอย่างเพื่อให้ จิตตั้งอยู่กับลมหายใจ ขณะที่จิตตั้งอยู่กับลมคืออานาปานสตินั้นคือสติปัฏฐาน4สติปัฏฐาน4พระองค์บอกว่าคือกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริง ไม่มีอกุศลณเวลานั้นดังนั้นขณะที่โยมจิตอยู่กับกายหรือลมหายใจ โยมได้กุศลเต็มที่ มากที่สุดเลยเมื่อกุศลมีอกุศลไม่มีขณะนั้นปัญญาสูงที่สุดแล้ว น้อมเอาไปทำอะไรได้ตลอดโยมอยากจะคิดเรื่องอะไรการใคร่ครวญเรื่องอะไรทะลุปูโป่งหมดนะใช่ไหม เนี่ย
อาจารย์ครับเหมือนกับ
ตอนทำงานจิตอยู่กับงานเนี่ยก็คืออาศัยงานเป็นฐานที่ตั้ง การก้าวไปถอยกลับเหลียวดูแลดูการคู่การเหยียดการหยิบบาตรจีวรสังกติการดื่มการเคี้ยวการลิ้มการอุจจาระปัสสาวะ กิจการงานที่เราทำเราจะเดินเราจะเหินเราจะหยิบจับอะไรเนี่ยให้เรามีสติอยู่ตรงนี้ ชื่อว่าสติอธิษฐานการงานนะ ดังนั้นถ้าเราตั้งใจอยู่กับงานที่ทำในปัจจุบันแต่คนที่ทำงานเนี่ยมันตั้งใจได้ตลอดไหมมันไม่ตลอดเนี่ยเพราะใจมันแกว่งไง เมื่อใจมันแกว่งการงานก็เลยไม่ปราณีตไม่สมบูรณ์โยมจะร่างหนังสือสัก ใส่กระดาษสักหน้าหนึ่งเนี่ยถ้าใจโยมฟุ้งเนี่ยโยมร่างไม่จบนะ มันร่างไม่ได้โยมกำลังคิดเครียดเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยร่างไปเนี่ยโมโหไอ้คนโน้นนะเกลียดไอ้คนนี้แล้วไปนั่งกินกาแฟดีกว่าไม่ได้ทำงานสักทีงาน นะ สรุปถ้าใจอุเบกขาเนี่ยได้งานดีกว่าใช่ไหม
พระอาจารย์ครับ
อืม
จากเมื่อกี้ก็คือ ผมเข้าใจถูกไหมครับว่าผมเคยอ่านพระสูตรว่า เหมือนนักธนูฝึกยิงหุ่นฟาง
อืม
ก็จะถ้าไปถึงเจอให้เจอ ศัตรูจริงๆก็จะยิงแม่นยิงไกลหรือยิงไว คือการทำงานเนี่ย
อืม อืม
ก็เหมือนกับว่าเราทำอานาปานสติมันเหมือนกับว่าเราฝึกการละความคิดไปก่อน
อืม อืม อ่าฮะ
แล้วถึงเวลาเราก็จะตั้งมั่นอยู่กับสิ่งที่เราอยากตั้งมั่นได้เหมือนกับทำงานอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ก็คือการเป็นการยิงแม่นแล้วก็ยิงไกลยิงไวเนี่ยคือหมายถึงว่าเราอยู่ได้นานอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับหรือยังไง
อันนั้นจะเปรียบเหมือนการเห็นการเกิดการดับการเกิดดับ การเห็นสรรพสิ่งเกิดดับเนี่ย นะ คือการที่เปรียบเหมือนการซ้อมยิงหุ่นฟาง นะต่อไปก็จะเป็นนายขมังธนูที่ยิงไกลยิงแม่นยิงเร็วทำลายหมู่พลอันใหญ่ได้ ก็คือทำลายกองอวิชชาได้เพราะการเห็นเกิดดับเป็นปัญญาเครื่องชำระกิเลสเป็นปัญญาที่เรียกว่าเป็นนิพเพธิกปัญญาปัญญาที่ทำให้หลุดพ้น นั้นปัญญามีหลายระดับปัญญาแล่นปัญญาเร็วปัญญากว้างขวางปัญญาไพบูลย์นะปัญญาชำระกิเลสอย่างนี้ ปัญญาในทางโลกทุกชนิดก็จะมีได้ถ้าอกุศลไม่มีฉะนั้นถ้าอกุศลดับเราอยากให้ คน ลูกน้องเราทั้งหมดมีปัญญาจะทำยังไง ไม่ใช่ให้เขาไปอ่านหนังสือมากๆไปฝึกโน่นฝึกนี้ยัง จับมานั่งสมาธิก่อน ให้จิตไม่ฟุ้งถ้าจิตไม่ฟุ้งแล้วมีสมาธิแล้วอยากทำอะไรไปทำเลยไอ้คนนี้จะไปยิงธนูก็ยิงเก่งจะไปว่ายน้ำก็ว่ายเก่งจะไปเรียนอะไรก็เรียนเก่งมันเอาไปใช้ในงานได้ทุกประเภท นะเพราะจิตตั้งมั่นเข้าใจไหม พระเจ้าจึงบอกเวลาจิตตั้งมั่นเนี่ยเธอจะแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนกทะลุทั่วโลกธาตุเลย ปุพเพนิวาสานุสติญาณญาณในการหยั่งรู้อดีตไม่มีประมาณก็ทำได้ จุตูปปาตญาณรู้อนาคตก็ทำได้ทิพยจักขุนะ ได้อิทธิปาฏิหาริย์อาเทศนาปาฏิหาริย์กำหนดรู้วาระจิตคนอื่นทำได้หมดเพราะจิตตั้งมั่น นั้นต้องให้จิตตั้งมั่นก่อนเรียกว่าเป็นจิตที่ควรแก่การงานเหมือน น้ำที่เต็มหม้อเมื่อเหวี่ยงหม้อไปทางทิศใดน้ำก็จะกระชอกไปทางทิศนั้นหรือทองรูปพรรณที่ เผาพอดีปะพรมน้ำพอดีนะ ได้ความนิ่มพอดีแล้วเนี่ยก็จะนำเอาไปทำแกะสลักอะไรก็ทำได้นะนิ่มควรแก่การงานไม่เหลวไปไม่แข็งไป จิตที่ควรแก่การงานคือจตุตฌานฌานที่สี่ จะเป็นจิตที่น้อมไปเพื่อแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนกได้หมดเลยนะเนี่ย งั้นจิตยิ่งตั้งมั่นได้มากเท่าใด ปัญญาโยมยิ่งมามากเท่านั้น และการงานจะดีขึ้นมากเท่านั้น และจิตที่ตั้งมั่นก็เป็นเหตุให้ กุศลธรรมเนี่ยส่งผลก่อน จะส่งผลในทิฏฐธรรมคือในปัจจุบัน โยมทำความดีอย่างอื่นเนี่ยโน่นส่งผลใน อุปปัชชะคือเวลาถัดไปอปรปริยายะเวลาถัดไปอีกแต่ถ้าทำสมาธิจะเป็นกรรมที่ส่งผลในทิฏฐธรรมแปลว่าปัจจุบัน
อีกคำถามหนึ่งครับคืออยากเคยฟังพระอาจารย์เรื่องการคุมลิ้นได้จะเป็นถึงอนาคามีแต่ผมหาพระสูตรอ่านไม่เจอครับไม่ทราบว่าต้องไปอ่านตรง
ดูในเรื่องกัปพลีกาลาหาร
ครับผม
อ่านคือคำข้าวอยู่ในนั้นนะ
อยู่ในนั้นใช่ไหมครับ
พระองค์จะบอกว่าจะละ จะกำหนดรู้ ราคะที่มีเบญจกรรมคุณเป็นแดนเกิดได้ กัปพลีกาลาหารเนี่ยเมื่อกำหนดรู้ได้แล้วเนี่ย นะจะกำหนดรู้ราคะที่มีเบญจกรรมคุณเป็นแดนเกิด และถ้าราคะที่มีเบญจกรรมคุณเป็นแดนเกิดเนี่ยเป็น ผู้ที่กำหนดรู้ได้แล้วเนี่ย สังโยชน์ชนิดที่จะเป็นเหตุให้กลับมาสู่โลกนี้อีกเนี่ยย่อมไม่มีนะโลกนี้ก็คือกามภพทั้งหมด ไม่ต้องมาเกิดก็เหลือรูปภพอรูปภพและนั่นก็คืออนาคามีก็จะ ปรินิพพานนั่นเอง
เมื่อกี้พูดถึง
แต่นั้นการคุมอาหารเป็นเรื่องสำคัญอาหารที่เรากินเนี่ย ละสังโยชน์ได้สูงมาก และการคุมอาหารเนี่ย วิธีในการคุมเนี่ยง่ายๆไม่ซับซ้อนอะไร อยากจะกินของอร่อยก็กินได้ นะ อยากจะกินอาหารสะอาดปราณีตดีขนาดไหนก็กินได้แต่ให้กินยังไง กินพอดี กินพอดีสำคัญที่สุดถ้าคุณเลือกกินแต่อาหารแย่ๆบอกฉันจะขูดเกากิเลสแต่กินอิ่มเกินก็ไม่พอดีผิดอีกเห็นไหม แต่ถ้ากินพอดีถึงจะกินอาหารปราณีตเศร้าหมอง ได้หมดดีหมดพอดีหมายถึงยังไงพระองค์บอกว่าเป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อย อย่าอัดจนเต็ม นั่นแสดงว่าโยมเนี่ยมีการละตัณหาความอยาก ในการที่จะให้มันอิ่มเกินใช่ไหม ใช่ไหมแสดงว่ามีการควบคุมความอยากนั้นถ้าเรากินอาหารอร่อยเนี่ยเราไม่ควบคุมความอยากมันก็เกินพอดีนะ องค์เรียกว่าเป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อยหรือเรียกว่าโภชเนมัตตัญญุตาการบริโภคแต่พอดี
อีกอันหนึ่งคือตอนฟังช่วงต้นที่พระอาจารย์พูดถึงสัตว์เดรัจฉานนะครับพูดถึงพญานาคที่ว่าถ้า อยู่อุโบสถ8ประการเนี่ยก็จะเป็นมนุษย์ได้เร็วพลันคราวนี้ถ้ามีสัตว์ที่เราเห็นอยู่เพื่อพอจะฟัง คำสั่งเรารู้เรื่องอะไรเงี้ยครับอย่างเช่นสุนัขอะไรเงี้ย ในกรณีที่เขาอยู่กับเราเงี้ยแล้วพอเขาจะตายเราอยากรู้ว่าการทำให้เขาวางจิตที่เขาจะไปในที่ภพภูมิที่ดีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมครับหรือว่าคือหมายถึงว่าต่อให้เขาแบบได้ยินธรรมะบ้างอะไรบ้างเขาก็จะไม่รับรู้อะไรเลยในตรงนี้ใช่ไหมครับ
ก็ไม่ใช่ฐานะของเดรัจฉานนะเนาะ มัน <coughs> มันไม่ใช่ฐานะ
ขอบคุณครับ
แต่นาคเนี่ยในกรณีนั้นน่ะนาคโอปปาติกะเนี่ยเขาฟังรู้เรื่องไงเขาฟังรู้เรื่องเขาก็ไปทำได้ แต่สุนัขเราสอนให้รักษาอุโบสถ8ประการทำได้ไหมล่ะ มันทำไม่ได้ไง สุนัขก่อนตาย ก็ ให้ฟังธรรมะพุทธเจ้าไปก็ ยังดีก็คือได้สัมผัสที่น่าพอใจอ่ะสัมผัสที่เป็นกุศลน่ะใช่ไหม อย่างน้อยได้ภาษาที่เป็นกุศลน่ะถ้าไล่ปฏิจจสมุปบาทก็เกิดเวทนาที่เป็นกุศลน่ะใช่ไหมสุขเวทนาก็ มีอาจจะมีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปก็ได้เพราะเดรัจฉานที่จะไปเกิดเป็นมนุษย์และเทวดาเนี่ยมีแค่เศษดินปลายเล็บ มีโอกาสแต่น้อยมาก <coughs> แต่นั้นก็คงจะมีเดรัจฉานน้อยหรอกที่มีคนไปเปิดพระสูตรให้ฟังใช่ไหม <coughs> ใช่ก็ไปสู่สุคติก็มีโอกาสแล้วที่คนไปลองก็ดูเหมือนจะได้ผลนะ เนื้อตัวมันไม่แข็ง มันก็แปลกก็ไปลองกับเดรัจฉาน
พระอาจารย์ครับ
นะ
เพลิน พูดถึงเรื่องทั้งทานแล้วก็ฟังธรรมอะครับเพลิน
อืม
เมื่อวันที่8พฤษภาคมวันเกิดผมแล้วผมก็เลยตั้งใจว่าคือผมทำวิทยุมา ตอนที่ ผมเปิดได้อะครับแล้วเขาฟัง มาบรรยายแล้วเขาไม่ค่อยเข้าใจเหมือนเขาเหมือนกับเอ๊ะใครพูดเถียงกันอยู่เขาเป็นอัลไซเมอร์นิดๆนะครับ
อืม
แล้วทีนี้ผมก็เลย เอาทำเป็นเสียงอ่านแทนรวมทุกเล่มอะครับ
อืม
อันนี้ปรากฏว่ามีคนชอบผมก็เลยทำไปเรื่อยๆสุดท้ายผมก็เลยทำมาตั้งใจวันเกิดเดือนเกิดเนี่ยครับจะทำปรากฏว่าใช้เวลาถึง2เดือนเลยว่า
อืม อ่า
ผมทำพร้อมกับสารบัญนะครับพระอาจารย์
อืมอืม
คือเป็นสารบัญที่ว่า
อืม
มีทุกเล่มของที่เป็น19เล่มอะครับจนถึงสัตตานังอะครับรวมและรวมเล่มจากพระโอษฐ์ด้วย
อืม อืม อืมอืม
ว่า ในเล่มนี้บทนี้อยู่ที่คลิปที่เท่าไหร่อะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะมีหนังสือเขียนไว้ว่าเล่มนี้ราคาเท่าไหร่ของมูลที่พุทธโคตด้วยครับเผื่อเขาอยากซื้อไปอ่านหลังจากฟังเสร็จแล้วครับ
อืม
วันนี้เลยอยากจะมาถวายพระอาจารย์ด้วยครับแล้วก็
อ้าว
ถ้าสมมติเป็นไปได้ว่าถ้ามีใครอยากจะแบบมีวิทยุอยู่แล้วครับแล้ว บอกว่าเอาอันนี้ไปฟังอะครับผมทำเป็นลักษณะทำไดครับอันนี้ผมเย็บเล่มเองทำเองกับแฟน2คนเลย
อืม
<laughs> ก็เลยว่าคือถ้าแบบมีวิทยุอยู่แล้วซื้อไปแล้วแล้วอยากจะได้เป็นเสียงอ่านอย่างเงี้ยครับติดต่อผมได้คือผมแจกเลยครับเท่าที่จะทำได้ครับ
อืม อืม
อันนี้ครับแล้วก็วันนี้ก็มาถวายพระอาจารย์ด้วยเผื่อว่า
อืม อืม
อาจารย์จะใช้เอาไปให้วัดหรือว่าโรงพยาบาลแบบ
อืม
มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ามีคนทำเยอะนะดีช่วยกันเป็นรัตนะห้า
ครับผม ครับผม
นะ
สาธุครับ
ประกาศคำตถาคตไปเรื่อยๆ คือก่อนจะทำตรงนี้นะต้องวางจิตเป็นกลางๆก่อนว่าสัตว์โลกเนี่ยเป็นไปตามกรรมอยู่แล้ว และอินทรีย์ของสัตว์ไม่เท่ากันศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ก่อนพุทธเจ้าจะตรัสเทศสอนมนุษย์เนี่ยพุทธเจ้าตรวจดูอินทรีย์สัตว์ทั่วโลกธาตุแล้วก็บอกว่าคนที่รู้เนี่ยมีแค่นิดเนี่ยเศษดินปลายเล็บจริงๆดังนั้นท่านก็ต้องทำใจแต่แรกแล้วล่ะใช่ไหม ดังนั้นเราจะสอนใครเนี่ยเราต้องวางใจแต่แรกเลย แบบพระเจ้าคือตถาคตเป็นเพียงผู้บอกดังนั้นเขาจะได้ไม่ได้เขาจะศรัทธาไม่ศรัทธาจะ ได้ผลไม่ได้ผลก็ ไม่สนใจ นะเราก็มีหน้าที่ ให้ธรรมะไปถึงหูเขาพอละ อย่างเงี้ย วันหนึ่งที่มีความเหมาะสมเขาจะได้เอง และวันนั้นแม่ไก่ก็ไม่รู้ว่าลูกไก่จะเจาะกระเปาะฟองไข่ออกมาวันไหน หน้าที่ของแม่ไก่มีอย่างเดียวคือ กกไข่ให้ดีพลิกไข่ให้ทั่ว แล้วเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมลูกไก่ก็จะใช้จะงอยเล็บหรือจะงอยปากเจาะกระเปาะฟองไข่ออกมาได้เองโดยสวัสดี <laughs> นะ นั้นเราต้องควบคุมความอยากเราก่อนบางทีเราก็อยากจะให้คนนี้รู้เร็วทำไมไม่รู้ธรรมะแค่นี้มันไอเรายังรู้เลย ไอ้แค่นี้ละตัวยากเลย <laughs> นะ นะศรัทธาก็ยังไม่พอบ้างวิริยะยังไม่พอใช่ไหม ฉันทะความพอใจกิจการงานทางโลกยังเยอะอยู่ก็เป็นเครื่องบดบังทั้งนั้นเลยไม่ง่ายไม่ง่ายที่คนจะได้มาเข้าใจแต่พอคนเข้าใจแล้วก็โอ้โห มันดีมากเลยนะทีเนี้ยอยากให้คนอื่นหมดเลย <laughs> นี่เกิดความทุกข์อีกแบบหนึ่งทำไมมันไม่รู้ว่าทำไม <laughs> นะเราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ บางคนเนี่ยที่มาเล่าใช้เวลา 2-3 ปีนะเขาก็พาพ่อแม่เขาไปขับรถนั่งรถเล่นไปเรื่อยๆเปิดเพลงบ้างธรรมะบ้างสลับกันไป นะ2 ปีกว่าพ่อเริ่มขอไปฟังเองเห็นนะโอ้อดทนสูงกันนะทำไปเรื่อยๆสบายๆไม่บังคับไม่อะไรแล้วถ้าเรามีความคล่องแคล่วในพระสูตรเนี่ย <coughs> ต่อไปถ้าเกิดพ่อถามแม่ถามหรือเขาสงสัยอะไรเราก็จะตอบได้โดยธรรมใช่ไหม พอไอสิ่งที่รู้มาผิดก็เยอะไงเปรตเนี่ยมือโตเท่าใบลานปากเท่ารูเข็มอย่างเงี้ย พระเจ้าไม่ได้เคยบัญญัติเลยใช่ไหม แล้วก็จำกันไปจนกระทั่งมีประเพณีทำเส้นหมี่ไว้ให้เปรตดูด ใช่ไหมเพราะปากมันเท่ารูเข็มไง อย่างเงี้ย มันก็ไป ขยายผลความฟุ้งซ่านไปเรื่อยอ่ะนะดังนั้นถ้าเรามีธรรมะแท้เนี่ย <coughs> เราก็ สบายละ เหมือนพระเจ้าไปจำพรรษาดาวดึงส์เนี่ยไม่มีนะถ้าจำพรรษา3 เดือนนะ3 เดือนดาวดึงส์วันหนึ่งคืนหนึ่งของดาวดึงส์เท่ากับ100 ปีมนุษย์ ลงมาในพระนนท์ตายกันไปหมดแล้วนะป่านนี้นะไม่มีใครอยู่แล้วพระเจ้าลงมานะใช่ไหม เวลามันต่างกัน ดังนั้นบางทีคำแต่งใหม่ของคนที่แต่งปรุงแต่งกันไปเรื่อยๆเนี่ยเขาคิดไม่ละเอียดไม่รอบคอบ นะ ดังนั้นโดยพุทธวจนะเนี่ยจะไม่มีหรอกลงมาแล้วนะ แค่ไปแค่ครึ่งวันไม่กี่ชั่วโมงกลับมาก็แก่กันแล้ว วันหนึ่งคืนหนึ่งของเทวดาจาตุมหาราชิกะเท่ากับ50ปีมนุษย์ของดาวดึงส์100ปีมนุษย์นะ ยามา200ก็ทวีคูณไปเรื่อย800 1,600อย่างเงี้ยนะ นอน800ปีตื่น800ปีวัน 1,600 โอ้ ไม่รู้เขาจะขยับตัวช้าด้วยป่ะนะมองไม่ออกเลยนะว่าไอ้เวลาที่ช้านี่มันยังไงนะ แต่มีเทวดาอีกพวกนะที่ พระเจ้าบอกปลายเหล็กแหลมจดไปเนี่ยนะ มีเทวดายืนอยู่ถึง40 50 60องค์แล้วไม่เบียดกันเทวดาประเภทเนี้ยจะเป็นเทวดาที่เคยอยู่ในธรรมวินัยนี้มาก่อน ถึงจะมีฤทธานุภาพแบบนี้ได้ อันนี้ก็ เล่าให้พระสารีบุตรฟัง มีใครสงสัยข้อธรรมอะไรอีกไหมวันนี้ธรรมะทั่วๆไป ทบทวนของเก่าไปด้วยเนาะทบทวนของเก่าไปด้วย จะได้แน่น